ผมปลอมตัวไง
ตามหาจุดขาย นายหัวใบหน่อยคืออะไรวะ มันเป็นประโลมอยู่สภาพนั้นนะ เท็ดดี้อะ
อืม เท็ดดี้เท็ดดี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีแล้วมัน เอ้ยไม่ใช่ผมดำปะ
โกวิลลี่สันมาตามหาเอ้ยเอาดิในทวิตเอาหน่อยดิเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิในทวิตอะ
เดี๋ยวเรียกมาก่อน
พี่ชายพี่ชายจัดกล่องแรกเลย
เอมิลี่อยู่ในวอลเลยมัน
เดี๋ยวคุยมาเลย
พี่ชายจัดกล่องแรกของเซิร์ฟเนี่ย
ไม่รู้ครับแต่แฟชั่นเต็มตัวครับ
น่ารักจัด
เฮ้ยหมอกลงเหรอวะเพื่อนใช่ปะ
ใช่เหรอ
หมอกลงเออ
หิมะปะหิมะปะ
กูเห็นหมอกลง
ไม่ได้ของมา
ฝุ่นมาวะแบบฝุ่น
สารพระภูมิวะ
ฝุ่นแบบ
ครับครับ
ทำไมถอยมาภูมิอ่ะ
สอนพระภูมิเฉย
ผมเรียก ไอ้จุกมาให้มัน
โอเค อืมอืมอืม
ครับไปเจอ ครับ
ตามมาละ
เหมือนกันครับ ครับตั้งใจทำงานครับ
เฮ้ย
<laughs>
หล่อ
เอาเรื่อง เฮ้ยเอาดีเพื่อนนายจูนในนี่เลยเหรอเอ้า
เก็บละ
ไม่เปิดอ่ะเพื่อน
เปิดเหรอ เปิดเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
เดี๋ยวนี้เขาฟังเดี๋ยวนี้เขาเพลงอะไรฮิตๆวะเพื่อนผมไม่รู้อ่ะดิ
เหรอ
อืม
สวัสดีครับพี่ ขอเพลงฮิตหนึ่งเพลงครับพี่ซาสึเกะ พี่ใช่ซาสึเกะไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ซาสึเกะไอ้
เอ้ยครับ
<laughs>
โอ้ อะไรครับ ทำไม
พี่แจ็คเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ คุณต้องการ
เฮ้ย
ผมมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับ
โอ้ยผมตามผมตามหาจุดขายยาอยู่พี่
หาดิ
เอ้ยมันเอาออก
เอ้ย มีได้ข่าวว่ามีฮาร์เลย์อัพใหม่ขอขอตังค์ซื้อฮาร์เลย์ดิ
เจอเจอ
เท่าไหร่วะฮาร์เลย์
ไอ้วิลลี่มึงโอนดิไอ้วิลลี่โอนตังค์มาเพื่อนดิ
ขอตังค์ซื้อฮาร์เลย์หน่อยดิ
ตังค์มึงไม่ใช่เหรอ
ไอ้เจเจเงียบเลยเพื่อนพูดเรื่องตังค์
ฮาเล่ฮาเล่คันเท่าไหร่วะ
เอ้
คันละอะไรคันละอะไรฮาร์เลย์คันละอะไร
ย เสียเว้ยเสียเว้ย
แต่อย่าให้กูถามไอ้เหี้ยอยากรู้ไงคันเท่าไหร่ไอ้มังกี้เหรอหรืออะไรมังกี้อะนะ
มังกี้อะไร
มันมันคืออะไรวะเกียร์ตะเกียง
ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์
ฮา ยังไม่รู้เลยว่ามันเท่าไหร่
ฮาร์เลย์เดวิสันนะ
ในกาชาเหรอในแพ็คเหรอ
ไม่ใช่ในร้านค้าในร้านค้าขอตังค์ซื้อฮาร์เลย์
ราคา
ไอ้เหี้ยเศรษฐีประมงมึงโอน
หน่อย
ไอ้ยมี
ตังค์ดิ
มีใครรู้ราคาฮาเล่ป่ะ
ไอ้เศรษฐีบ้านแห
เอ้ยกางเกงให้กูดึงว่ามันจะได้ขาดทีเดียวเลยฮะสองข้าง
ฮาเล่อะ
<laughs> ตัวต้นขาได้ปะ
อะไรครับทำไมครับคมฮาร์ดทำไมใส่คมฮาร์ด
ตรง
อ๋อล้านแปดล้านแปด
เอ้ยไม่เอ้ยรีวายอ่ะเอ้ยไปดิไกลๆดิรีวายอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยบูลลี่เหรอไอ้เหี้ย
ริมแดงก็ไม่ใส่เขาใส่คมฮาร์ดกันครับยุคเนี้ยวัยรุ่นน่ะ
ไอ้เหี้ยบูลลี่เฉย
ใช่ครับใช่ใช่
บูลลี่อะไรครับแค่พูดว่ารีบายเป็นไร อะไร
ก็เมื่อกี้บอกไล่ไง
เฮ้ยขอตังค์ซื้อฮาร์เลย์ดิ
ใจอ่อนเกิน
มันคันละล้านแปดมันคันละล้านแปด
เอาไปดิขอตังค์มาดิ
ควักเด้โทรศัพท์อะโบโล
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับพี่ฮาเล่
ล้านแปดน้อง
โอ้เพื่อนมีดกูแตกชีวิตกูเปียก
แพงเกินล้านแปด
นี่แตก
ขับอันนี้ก่อนได้ปะขับไอไอ ซี บีอาร์
ไอ้ตาม
สี่ร้อย
คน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 
ไอตะเกียมคืออะไรวะ
ตามอะไร
ฮะ
มึงตามอะไรโปโล
สกินไอศกรีมคืออะไรวะ
โอ้ยคนเต็มวอลเลย
คุณนะคุณคุณสองคนเพื่อนผมเรียกข้างหลังอะเสื้อน้ำเงินเรียกครับ
ไม่บอก
มึงอยู่อะไรเต็มวอลวะมึงแบ่งตังค์มารวมกันดี
เฮ้ยนายมีมีคนมีคนอยากคุยกับนายไว้ตรงนั้นนะ
มาเร็ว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  ใครแบบ
นั่นน่ะ
เหนื่อยรู้ใช่เหรอ
แล้วเออลองลองไปหาเขาดิ
มึงใครมึงเป็นใครมาจากไหนบ้างเนี่ยอยู่ในวอลเต็มเลย
เฮ้ยมามาเรเบลด่วนเลย สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยาก อยากคุยกับผมเหรอครับ
เออมีคนเดินมาบอกว่า คนเสื้อน้ำเงินอยากคุยกับเราเหรอ
อะไรนะครับ ไม่คุณอะอยากคุยกับผมเหรอ ใช่ไหมอุ๊ยโทษครับ
ไม่ใช่ครับ
โทษครับโทษครับ อ้าวเพื่อนคือยังไงเนี่ย
เมื่อกี้มีคนบอกว่า
ร้อยสิบครับใช่ครับ
บอกว่า
ใกล้ๆหน่อย
ผู้ชายเสื้อน้ำเงินอยากคุยด้วย
ไปทำไมตึกแดงไกลใกล้ๆตึกแดง
อ๋อ
กินไอศกรีม
เมื่อกี้ผมยอกครับผมอยากคุยด้วยเฉยผมอยากรู้ไงครับว่าคิดอะไรว่ายังไงอะทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ไม่ได้ให้ไม่ได้
หนุ่มมาครับข้าวอ่ะ
ทำข้าวเหรอครับ
ฮัลโหลครับพี่
ใช่ครับ
ผมมีไข่เจียวไหมครับ
สกินไอศกรีมมันคืออะไรอะครับ
มีข้าวไข่เจียวด้วยเหรอ
มันเขียนว่า skin ไอศกรีม
มีสิผมทำไข่เจียวขายสนใจไหมล่ะ
คืออะไร มันคิดให้ไม่ได้อะพี่
มันมีแต่ข้าวข้าวไก่ทอดไม่ใช่เหรอ
มันเป็นของในตู้เมือง
มีไข่เจียวครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้อะ
กดใช้แล้วมันไม่มีอะไรขึ้นอ่ะ
ไข่เจียวเนี่ยคุณดูสิ เห็นไหมครับ
ครับ
ผมขายเอาไหม
เท่าไหร่ครับ
อยากซื้อเท่าไหร่ครับผมให้หมดเลย แล้วแต่คุณจะให้ครับ
มันเต็มหลอดไหมอ่ะ
เต็มครับเต็มเหมือนข้าวไอ้นี่เลยข้าวไก่ทอดเลย ราคา ก็แล้วแต่คุณนะครับเสนอมาได้เลยครับ
มันต้องจานเท่าไหร่ ข้าว ข้าวไก่ทอดมีจานละสาม
เอางี้ดีกว่า
ไอ้แม่งเปิดเพลง
ต้องส่งนี้
คุณ
นี้อีกแล้ว
น่ารักแค่ไหนก็
เอาอีกแล้วใครเปิดเพลงแนวนี้อีกแล้ววะ
ราคาก็เท่านั้นนะครับ คุณคิดว่าคุณน่ารัก เท่าไหร่ครับ มามายืนมา
ดูพานออกล่าเลยพานออกล่าถูกดูพานออกล่า
อะไรนะ
พานออกล่า
อ่าเหรอ ตัวหวยเลยตัวเนี้ย
อ้าวเงียบเงียบเลย
อันนี้ อันนี้คือฝืนไอ้กูนี้อันนี้กูรู้นะคืออันนี้คือฝืนคุยนะเพราะว่าไม่ถูกสเปคอันนี้ตรงไอ้เหี้ยเนี้ยไอ้เหี้ยกูรู้เลยฝืนคุย
อุ้ย ขอบคุณครับ
ฝืนคุยอยู่ตอนเนี้ย
อ่ะ
รู้เลยอะ
อืมฝืนคุย
แถมให้ครับผมแถมให้
ไปถึงไม่ถูกใจมันเหรอ
ครับผม
ไม่ถูกใจมันนั่นแหละมันรู้อยู่แล้วมันรู้ร่างกายหยาบแล้วมันเลยแบบว่าไม่อยากคุยอ่ะ
ครับ เอ้ย ไว้ไว้เจอกันก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอคุยกับแก๊งก่อน
โอ้โห โอ้
เออออก
ยคุยแก คุยแก
ออกลูกออกออกลูกมีธุระงานเยอะไอ้เหี้ย
เออเพื่อน ได้จะซื้อรถไหมอ่ะเอ้ย
เอ้ยร้านแป้ไหนอะร้านแป้ไหนอะ
ไม่เดี๋ยวให้
ทำ
ไอ้ดีอะ
ก็ว่าแล้วทำไมเทียนพรรษาไม่เสร็จสักทีคนหล่อเขามายืนแถว
เออ
นี
นี้นี่เอง
คืออะไรวะเฮ้ยมึงเอาเงินให้แจ็คคนละห้าแสนเนี่ยครับ
่
ในทรงบอสเว้ย
ไอ้ส่งบอกก็ไอ้นี่ไง
มึงแม่ง มึงแม่งทรงพจกจัดเลยวะ
เอ้ยพวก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 โปโลไม่มีตังค์เลยเหรอไว้ก่อนเลยนะนะ
ห้าแสน มีป่ะมีป่ะมีคนละห้าแสนป่ะ ไอโดมมีใช่ป่ะ
มีมีครับพี่เจษ
โดมโดมยืนขวาคนที่ให้อะไปยืนมายืนขวาเลยยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย
เอาไหม
เอ้ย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 
ห้าแสนครับพี่เจษ
เออห้าแสนเอามาเอา
เอาได้ครับได้ได้
เอ้ยพวกพวกโปโลวิลลี่มันใช้ไม่ได้แล้วนี่หว่าเลยนะมันหมด
มึงให้ไปยัง
มันหมดแล้วนะ
ผมยังไม่ได้ให้เลยพี่เจษพี่เจษ
กดตังค์เอาตังค์สดมาให้ดิเอาตังค์สดมาให้ดิ
ได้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 
มามาครับมามามาเดี๋ยวยังไงนะครับ รถฮาร์เลย์ล้านกว่า โอเคในวอลมีแปดคน
อะไรนี่
ใครยังไม่มาใครยังไม่มาไอวิลลี่เฮ้ยไอวิลลี่ไปไหนวะ
ห้าแสน
มึงฟาร์มบ้างปะวะวิลลี่เพื่อนวิลลี่มาคุยดิ
พี่เจเท่าไหร่นะพี่เท่าไหร่นะ
ห้าแสนคนละห้าแสน
เนี่ยพี่แจ็คอยากได้ฮาร์เลย์เนี่ยล้านสาม
หลบหลบหลบ
เอ้ยมามารวมรวมรวม
อ่ะ
มามามา
กับมึงไหมมึงไอดีอะไรมึงไอดีอะไร
อันนี้กิฟกิฟให้พี่พี่แจ็คเลยไหมพี่เจษ
ล้านสามล้านสามไม่ไม่ไม่เดี๋ยวรวมมึง
มึงไอดีอะไร
ใช่ใช่ให้แจ็คเลยห้าแสนอ่ะ
เดี๋ยวรวมพวกมึง
ได้มาล้านนึงแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้จากพวกวิลลี่โปโลเลยได้จากใครก็ไม่รู้เนี่ย
เอาได้ครับได้
ไม่แล้วมึงแล้วไอ้โดมมานี่โดม
แต่ล้านห้าเนี่ย
นี่ครับพี่แจ็คพี่ครับ
ผมครับผม
พี่แจ็คครับให้ไปแล้ว
เฮ้ยครบแล้วเนี่ยสองล้าน
ไอเซนป่ะไอเซนป่ะไอเซนให้ไปร้านหนึ่งว่าน้องพี่ใช่ป่ะ
ครบแล้วนี่หว่า
ให้ห้าแสนพี่ห้าแสน
ครบยัง ครบยัง
ให้ไปห้าแสนพี่
ไอ้พวกนี้มัน ใช้ไม่ได้เลยวะนะช่วงเนี้ย
ไอ้โจมึงให้ไปแล้วเหรอ
สวยสวยใครยังไม่มาใครยังไม่มาให้ครบยังพี่จะได้ให้ต่อ
ให้ให้แล้วพี่ ให้ไปห้าแสนให้ไปห้าแสน
โอเคโอเคมีโอเคสามคนโอเคสี่
ขาดใครอ่ะ
เออ
ไปวันนี้เลยหาหาจุดงานดำอะ
อืม เขาไม่ได้ใบ้เลยดิเพื่อน น่าจะน่าขับรอบเมืองอ่ะ
กูใบให้ปะล่ะ
มึงรู้เหรอ
รู้กูรู้
ไหนไหนไหน
เออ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 
เจ็บยาวอ่อนนี่อ่ะ
เฮ้ยรถสิไปไปไปร้านแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
แยกย้ายหาจุดเลยเดี๋ยวเจอกัน
ปะเฮ้ยน้องๆหาจุดขายยานะเว้ย
มันไม่ให้ตังค์แล้วมันไม่มันไม่มีตังค์แล้วพวกเนี้ย
ลงลงไป ไป
มันยืนไปก็เท่านั้นแหละใช่ปะ
นี่รอเลยเหรอ
มันยืนทำทรงไปเท่านั้น
โอ้ก็ไม่มี
ขาดเท่าไหร่ครับพี่
เข้าวอลด้วยนะเข้าวอลด้วยนะ
มึงเป็นอะไรของมึงแต่งแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้า
ไอ้รั่วพูดเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเวลลี่ ไอ้เหี้ยเวลลี่พากูไปแต่ง
ไอ้ไอ้
ไอ้
กูเหี้ยแต่ง
ไอ้ไอ้
ไอ้
เนี่ย
ไอ้รั่วไอ้หลอน
ไอ้บ้า เออขนาดขนาดรถสี่วะขนาดอ๋ออุ้มได้ฮะอุ้มได้อะ
ไอ้จุกอุ้มดิเพื่อนอุ้มดิ อุ้มอุ้มอุ้มไม่นั่งสองอุ้มได้ โอ้จุกอุ้มหน่อยเพื่อนเออ
อุ้มเหรอ ไหนรถข้างไหนของมึง อันนี้แพ็คก็กี่บาทอ่ะแพ็คก็กี่บาทอ่ะ
แม้ก็สี่แสนสี่แสนสี่แสน
เฮ้ย
สี่แสนนุ้ยมึงเติมเลยเหรอ
แล้วมันนั่งได้สองเองเหรอ
สี่แสนล้านอะ
อ๋อสองเหรอ
มึงเติมมึงเติมไปสี่แสนเลยเหรอ
สี่แสนล้านอะ
เอาตังค์ไหนอ่ะ ตังค์ไหนมาเติมอ่ะ ยืมสองร้อยยังโอดโอยเลยแหมมาสี่แสนล้าน
อืม ไอ้จุกมึงแต่งเทสดีจังวะแบบ
เฮ็ดดีเลย
แต่งหน้าแต่งอะไรสักเทสดีจัดเลย
ก็แต่ง เอางี้กูแต่งตัวแบบดูรวยอ่ะรวยอันดับหนึ่งของประเทศอ่ะ
เอาดีแบบ
จะพาไปแต่งตัวใหม่ดีกว่า
แต่งทรงเทสลา